สวัสดีครับเศรษฐี Carguru Bysetthi นะครับ วันนี้ยังอยู่ที่ฟอร์ดพัทลุงนะครับ เพราะว่าทำงานที่ฟอร์ดพัทลุงครับ เรายังอยู่กับ Ford Everest 3.2 Titanium Plus โมเดล 2016 นะฮะ เจ้านี่มันยังมีออปชันให้ผมเล่นอีกมากมายเลยนะครับ เรายังอยู่กับประตูหลังไฟฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมวิธีเปิดประตูหลังไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดเปิดได้ 3 จุดนะครับ จุดแรกเปิดจากกุญแจรีโมทนะฮะ ถ้าเราสังเกตกุญแจรีโมทจะมีเขียนไว้ว่า 2x นะครับ หรือว่าเครื่องหมายคูณนั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ การเปิดกับกุญแจรีโมทก็แค่เรา double click นะครับ เดี๋ยวผมจะ double click ให้ดูนะครับ ประตูก็จะเปิดทำงานทันทีนะฮะ ปิดก็เช่นเดียวกันครับ ผมจะ double click นะครับ ประตูก็จะลงมาปิดให้เรานะครับ นี่คือวิธีแรกสะดวกง่ายนะครับ วิธีที่2นะครับ กดที่สวิตช์ที่ประตูหลังได้เลย สวิตช์จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ป้ายสวยครับ ป้ายจอยนิดครับ ฟอร์ดพัทลุงจอยนิด โฆษณาแอบแฝงนิดนึงนะฮะ เมื่อเรากดปุ่มไปนะครับ ประตูก็จะเปิดให้เราทันทีนะครับ อันนี้ก็ง่ายเช่นเดียวกัน แต่สะดวกคนละแบบ เดี๋ยวผมจะปิดประตูก็ง่ายๆเช่นเดียวกัน กดสวิตช์ที่ประตูได้เลยครับ ประตูก็จะปิดให้ผมพร้อมมีเสียงดังเล็กน้อย เสร็จไป 2 วิธีนะครับสำหรับการเปิดปิดประตูไฟฟ้าด้านหลังใน Ford Everest 3.2 Titanium Plus โมเดล 2016 นะฮะ ต่อไปจะพาเยี่ยมชมด้านในนะครับ เพราะว่าจุดที่ 3 สวิตช์เปิดปิดประตูด้านหลังจะอยู่ด้านในนะครับ สังเกตใต้พวงมาลัยฝั่งขวานะฮะ จะมีปุ่มเปิดปิดประตูหลังอยู่นะครับ ก็ทำวิธีเดิมครับ เอานิ้วไปกดมัน ตัวหลังก็จะเปิดให้เรานะครับ ปิดก็เหมือนเดิมครับ กดเหมือนเดิม ตัวหลังเขาจะปิดให้เรานะครับสำหรับสวิตช์เปิดประตูไฟฟ้าในรถนะครับ ผมชอบออปชั่นอย่างหนึ่งของมันมากๆเลยนะครับ กรณีผมสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วผมเข้าเกียร์ D นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ D ให้ดูนะครับ เหมือนว่ารถกำลังขับไปข้างหน้า สวิตช์จะใช้การไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้รถกำลังเข้าใจว่าผมกำลังขับรถอยู่เพราะผมเข้าเกียร์ D อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ พอผมกดถ้าสังเกตจะมีเสียงดังนะครับ พร้อมกับประตูหลังก็ไม่ยอมเปิดนะครับ เป็นระบบป้องกันที่ดีมากๆนะครับ แต่พอผมกลับมาเข้าเกียร์ P นะครับ สวิตช์ก็ใช้งานได้ปกติครับ ผมกดนะครับ ประตูหลังก็จะเปิดให้ผมทันทีนะฮะ ผมกดปิดก็เช่นเดิมครับ นี่ผมกำลังสตาร์ทรถอยู่นะครับ แต่อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะฮะ ประตูก็ปิดให้ผมทันทีเลย ถือว่าออปชันนี้ไร้ที่ตินะครับ ไร้ข้อบกพร่องนะครับ สุดยอดมากนะครับสำหรับ Ford Everest นะฮะสำหรับออปชันนี้ก็ขอหยุดการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ